ผมเป็นลูกผู้ชายอ่ะ จบเป็นจบ นะบางคนบอกทำไมไม่ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ผมบอกว่ารัฐบาลพลัดถิ่นสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้มัน เยอะเยอะอยากให้ประเทศเดินต่อไปนึกว่า นึกว่าเขาปฏิวัติแล้วจะทำอะไรที่มันฉลาดฉลาด แต่ปฏิวัติแล้วก็ยังโง่อยู่ถึงทุกวันเนี่ยนะ
อีกเพียงแค่เดือนกว่าๆก็จะครบ สิบห้า ปีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยาแล้ว อยากให้คุณโทนี่เล่าวินาทีนั้นให้ฟัง ตอนนั้นคุณโทนี่อยู่ที่นิวยอร์ก เป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ก็ ผมเอ่อตอนที่อยู่นิวยอร์กเนี่ย ตอนช่วงเช้า ก็ ตอนช่วงเช้าของนิวยอร์กก็เป็นตอนหัวค่ำบ้านเราแหละ เอ่อ ผมผมนั่งกินข้าวอยู่กับลูกของทรัมป์ทั้งสามคน โดนัลโดนัลอีวังกาอีลิกนั่งกินข้าวกัน เพราะว่าเขาสนใจจะมาลงทุนในประเทศไทย พอเขากลับไปปุ๊บก็ปฏิวัติเลย แต่ก่อนที่ผมจะกินข้าวเนี่ยตีสี่ตีห้าเลยเนี่ยไอ้พอไอ้ผมก่อนก่อนผมนอนโทษประมาณสัก เอ่อสี่ทุ่ม ก่อนนอนก็คือเมืองไทยสิบโมง ตอนนั้นมีประชุมครม.ดร.ชิดชัยเป็นประธานก่อนประชุมครม.แล้วก็ผมตั้งคำถาม กับเสทบตอนนั้นผมจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรไม่รู้ ปรากฏว่า ตอบแบบกวนๆ ผมก็เอ๊ะไม่ค่อยจะดีเลย ก็เลยสั่งให้ ดร.ชิดชัย กับหมอพรหมินทร์เนี่ยแหละ ไปเอาร่างคำสั่งที่ผมออกมาสถานการณ์ฉุกเฉินออกมาดิ นะผมเซ็นทิ้งไปด้วย นะเพราะผมก็รู้ว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ปรากฏว่า เอ่อ ไม่ ไม่ทันเอ่อเอ่อไปประอ่านเสร็จแล้วมิ่งขวัญโดนจี้ เลยอ่านได้ครึ่งเดียวแล้วก็จบ นะครับแล้วตอนนั้นก็ มีการเข้าเฝ้า ก็เลยทำให้เราไม่สามารถควบคุมเกมอะไรได้จบ ก็ วันตอนนั้นผมจะขึ้นวันรุ่งขึ้นผมจะขึ้นเครื่องบินกลับ นะครับ ปรากฏว่าเครื่องบินขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้น เพราะทาง ไอ้ฝ่ายปฏิวัติก็มาบอกไม่ให้เครื่องบินขึ้นเพราะอะไรมาเขากลัวผมกลับเข้าเมืองไทย
อืม
ถ้าผมกลับเข้าเมืองไทยแล้วก็เสร็จผมแน่ผมไม่ค่อยกลัวอะไร ผมโดนลอบยิงมาตั้งหลายครั้งไม่ตายไม่กลัวผมก็โดนมาเยอะ ก็ปรากฏว่า เอ่อ ไม่เลยผมเนี่ยเข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้ปุ๊บเพื่อนผม บรรดาเพื่อนผมผมผมโทรมาสามราย ถามว่า เครื่องบินไออยู่ที่นี่นะ อยู่จะไปไหนเอาเครื่องบินไอไปได้เลย ผมก็เลย อ่ะลองดูยังไม่ไปไหน สักเดี๋ยวหนึ่งก็รายงานมาว่า ขึ้นบินขึ้นได้ละเพราะผมบอกผมจะไปลงอังกฤษผมไม่กลับเมืองไทย ก็ลงอังกฤษ ลงอังกฤษเสร็จขึ้นบินก็บินต่อไปเมืองไทยไปถึงว่าโอ้โหคนใหญ่เลยนึกว่าผมนอนอยู่ในตู้เก็บของตรงไหนค้นเงินแหลกก็ไม่มีแหละนะครับก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนั้นก็ มีการบุก เข้าไปค้นตรงนั้นตรวจตรงนี้ ผมก็เลยโทรไปหาเลขาสมชเอคมช เพราะเอ๊ะนี่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจะบุกกันอย่างนี้เลยเหรอ ปรากฏว่าเขาจะบุกเข้าบ้านผมอะ ผมบอกถ้าบุกเข้าไปก็ยิงกันนะ ผมก็มีทหารอยู่ในบ้านนะ ผมบอกไม่มีครับไม่มีก็เลยหยุดไม่เข้าไป ก็หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันก็ไม่มีอะไรก็ผมก็ ผมเป็นลูกผู้ชายอ่ะ จบเป็นจบ นะบางคนบอกทำไมไม่ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ผมบอกว่ารัฐบาลพลัดถิ่นสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้มัน เยอะเยอะอยากให้ประเทศเดินต่อไปนึกว่า นึกว่าเขาปฏิวัติแล้วจะทำอะไรที่มันฉลาดฉลาด แต่ปฏิวัติแล้วก็ยังโง่อยู่ถึงทุกวันเนี่ย
อืมครับอ่ะ
แสดงว่า
เอาจากเรื่อง
จริงๆแล้วคุณทักษิณจะ
ฮะ
บอกคุณทักษิณไม่เคยหนีใช่ไหมก็คือว่าจริงๆวันแรกที่โดนปฏิวัติเนี่ยตั้งใจจะกลับเลยแต่เขาไม่ให้กลับ
ใช่
ใช่ไหม
ผมจะกลับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
อืม
อืม
ฮะ
แต่วันนี้มันพอผม ผมผมยังโทรบอก คุณสนธินะ บอกนี่ท่านผบ.ผมลูกผู้ชายนะ จบเป็นจบ จบเป็นจบแต่อย่าการแกล้งผมทางการเมืองนะ การแกล้งผมทางการเมืองผมไม่มียอมนะ ท่านยังครับผมครับผมอยู่เลย เพราะผมเป็นคนผมเป็นคนตรงฮะไม่มีอะไรเลยผมไม่อ้อมค้อมหรอก
อ๋ออันนี้ อันนี้คือสนธิคนที่เป็นทหารใช่ไหมฮะไม่ใช่สนธิอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่คนนี้ทหารดิคนทหารดิคนนั้นผมไม่รู้ไม่พูดทำไม
อ๋อโอเค <laughs> ผมนึกว่าโทรไปอีกสนธิหนึ่งฮะครับผมอ่ะครับ
ครับโอเคโอ้โหได้อิน
นั้นต้องพูดเรื่อง นั้นต้องพูดเรื่องไปเยาวราชกินข้าวต้มกุ้ยแล้ว